สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ รอบคันนะครับ ตัวท็อปสุดของ 4 ประตูนะครับเกรด M ตัวนี้นะครับ เป็นรีโมทแล้วนะครับ พร้อม push start แล้วก็สามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้ตัวนี้นะครับ พาชมด้านหน้านะครับ นี่ภายด้านหน้าเนี่ยนะครับ คล้ายตัว Z เลยนะฮะ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ตรงนี้นะฮะ เซ็นเซอร์1จุดแล้วก็ นี่นะครับด้านนี้ และที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับต่างจาก ZP เนี่ยจะมีนะครับMagic Eye คู่หน้า ตรงนี้เลยนะครับเป็นกล้อง นะครับอันนี้เป็นกล้องรูปแบบใหม่ด้วยขออภัยรถ ยังมีฝุ่นบ้างนะครับ ตรงนี้เลย นะครับ นี่รอบคันอันนี้เป็น test drive นะครับ ล้อก็จะเหมือน ลายเดียวกับเกรด Z แต่ว่าคนละสีครับอันนี้ก็จะเป็น ตัดเงานะครับขอบสีเทา ครับ ด้านหลังก็จะบอก M นะครับเกรด M พื้นฐานก็จะใกล้เคียงกับ เกรด Z นะครับ ขออนุญาต ปึ๊บ เนี่ยอันนี้นะเหมือนเกรด Z เลยนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นส่วนของทางด้านหน้านะครับแถว2เนี่ยตั้งแต่ Z ขึ้นมาแบบนี้หมดเลยนะครับ จะเป็น เบาะหนังนะครับ มีไทซีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับตั้งแต่เกรด Z ขึ้นมานะครับแบบนี้หมดเลยนะครับ Z ZP แล้วก็ M นะครับ ตรงนี้ ผมขึ้นมานั่งด้านในแล้วนะครับ ที่เพิ่มจากตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ Paddle Shift นะครับมีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะครับ หน้าจอนะครับ สวยงามเลยนะฮะ หน้าจอตัวใหม่ นะครับ ที่สำคัญนะครับหน้าจอ MID ตรงกลางนะครับ7นิ้ว สวยงามเลยอันนี้ก็คือท็อปสุดแล้วนะครับถ้าเหนือกว่านี้ก็จะเป็นตัว V-Cross แล้วนะครับตัวที่เพิ่มระบบขับสี่แล้วก็มีชุดแต่งรอบคัน ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูภายใน นี่นะครับ ช่วยลงทางลาดชันนะครับ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ parking sensor off นะครับ ตรงนี้ idling stop off แล้วก็การลื่นไถลย้ายมาอยู่จุดนี้นะฮะ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ เมื่อก่อนจะอยู่ทางด้านนี้ก็จะมีย้ายบ้างนะครับ แล้วก็USB Type C ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นจอของตัว ZP ขึ้นมานะครับ ไอช่อง Type C เนี่ยจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวหน้าจอคร่าวๆนะฮะ เมนูเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวไอ้นี่เลยนะครับ เกรด Z ขึ้นมานะครับเกรด L แล้วก็ S ด้วยทั้งหมดเลย คือพวกเมนูต่างๆเนี่ยรูปแบบเดียวกันนะครับ ตั้งแต่เกรด ZP แล้วก็ M เนี่ยก็จะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็น 9 นิ้วนะครับ ตั้งแต่ S ถึงตัว Z เนี่ยมันก็จะเป็น8 นิ้วนะครับ อันนี้ขนาดเท่าเดิมแต่ว่า เพิ่มเติมอะไรเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับพวก volume อะไรพวกนี้ แล้วบนเพดานก็จะเป็นสีดำเลยนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแค่ X Series นะครับที่เป็น ด้านบนสีดำนะครับ ขอบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหน้าจอนี้นะฮะ เมนูต่างๆนะครับนี่นะฮะก็ทิป A นะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ย กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่ที่ 4.8 นะครับ มันยังไม่ได้รีเซ็ตนะครับ แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยเนี่ย 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทริปเนี้ยสตาร์ทบิดกุญแจมาไว้แล้ว 7 ชั่วโมงกับ 6 นาทีนะฮะรีเซ็ตกดตรงนี้นะครับ ค้าง ทุกอย่างก็จะเป็นศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว option ต่างๆ ผมมาถ่ายเจาะเพิ่มให้นะครับ พวกการใช้งานหน้าจอแล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ